เชียร์ค่ะ
ก่อนทำดีนะคะ
ก่อนทำดีนะคะเชียร์ยอมใจค่ะ
หมดแก้ว
หืม
ต้นไม้เปิดไฟได้นะตรงที่หมุนตรง
ขอช่วย
นั่นน่ะ
ที่เรามาสวยๆกันในวันนี้นะคะ เพราะว่าเราได้รับคำท้า ice bucket นะคะจากคุณมิ่งขวัญสมาชิกโต๊ะแชร์ของเราจาก ที เอ็ม บี นะคะทหารไทยนะคะ มาท้าพวกเราชาวโต๊ะแชร์บองอัปตูนะคะ วันนี้เราก็เลยรวมตัวกันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อท้า
เฮ้ยนั่ง
มาจับก้นฉันอะ
ก็มันมันเด้ง
มันเด้งใช่ไหมคะ
เด้งในตัวนะคะ
ต่อใช่ไหม
เดี๋ยวลืม
เออเดี๋ยวลืม ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามารวมตัวกันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เชิญค่ะเอ่อเพื่อส่งเสริมกิจการของคุณนายและ อื่นๆนะคะทำบุญ
พี่เจน เดี๋ยวแก้วจะแตก
อ่านะคะเอ่อก็เราจะบริจาคให้มูลนิธิเครื่องช่วยหายใจกับของผู้ป่วย เอ แอล เอส นะคะของกระทรวงสาธารณสุขนะคะเอ่อแล้วเราต้องไงต่อนะ
ส่งต่อ
ส่งต่อเลยใช่ไหม เราจะส่งต่อคำท้านะคะคำท้าที่เราจะส่งต่อ เราจะส่งต่อให้กับสมาชิกโต๊ะแชร์ที่เหลือของเรานะคะ ที่ไม่มาร่วมงานคือคนแรก
คุณ
คุณ
สมาชิกกิตติม
หงนภานะคะ คุณหงนภาที่ไม่มานะคะ และคนที่สองสมาชิกกิตติมศักดิ์ของเราคุณพัชรา และคนที่สามนะคะ คือสมาชิกของคุณพัชราเรา เอ็ม เอ็ม ของอาริยาสังคียานะคะ ที่คุณกล้ามาแทนพวกเรา เพราะฉะนั้นพวกคุณก็ต้องกล้าเหมือนเราเหมือนกันไล่ position ไปเลยนะคะ แล้วเราเจอกันค่ะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ขอบคุณค่ะ
นั่งนั่ง
มา
รวมตัว
มาแล้วนั่งได้แล้ว
คน
ดูนะอ่ะ สองสาม